มันไปทางไหนต่อ ไปกับคุณลุงและรถคันเล็ก
กูไม่ได้เอา อยากทำไหมอยากลองไหม เดี๋ยวคนข้างหลัง
ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่แล้วมึงกี่โมงละ
ห้าโมงยี่สิบ
เห็นไหมเห็นไหม
เห็นปะ
เห็นเห็นเห็นละ
ตัดตีก่อน
ตีห้ายี่สิบนะคะ ซึ่งเราจะไป Beihai กันค่ะ แล้วก็ไปเช้าเย็นกลับ
โอเค
ในวันเดียว
เด่น
เราจะมาดูกันว่า ในหนึ่งวันอะไปเช้าเย็นกลับ Beihai อะ เราทำอะไรบ้าง เริ่ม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  ไปเยอะมากวันนี้ไปแบบเพื่อนเกือบทั้งห้อง เยอะมาก เราดูเราดูเราดู
เราจะไปเชียนมา
ตีห้าครึ่งค่ะ รถมาแล้ว
ไปกันต่อ
ไปกันต่ออ๋อไม่ใช่
เปิด
กี่โมงกี่โมง กี่โมง
ห้าโมงไอตีห้าห้าสิบสาม
ตีห้าห้าสิบสามค่ะ ตอนนี้เราถึงสถานีรถไฟแล้ว ไปกันต่อ ตอนนี้นะคะ อากาศ ยี่สิบ องศา ตอนนี้นะคะ อากาศ ยี่สิบ องศา น่ารักจังเลยอะใช่ปะสั่น สั่นก่อนจะถึง Beihai เพราะหนาวมาก
ใช่ไหมเพื่อน ว้าว
ไม่อร่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่อร่อย
อร่อย
โรงเรียนอร่อยมาก
อืม
กูแบบ
ไม่อร่อยอ่ะ
ถ้าอร่อยเดี๋ยวยกถ้วยแหละ อันนี้ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้
เป็นยังไง
กลัว ไม่อยากนั่งข้างมัน ทำไมกูถึงต้องสลับที่กับ ถึงสถานีกี่โมงแล้วกี่โมงแล้ว แปดโมงสี่สิบถึงสถานี Beihai แล้วค่ะ ไปกันต่อ ไปกันต่อ ตอนนี้กำลังให้คุณลุงเหมารถคุณลุงไปส่งเหล่าเจียนะคะสิบสามคนสี่สิบห้าหยวนหารกัน แล้วก็ถ่ายให้คุณลุงหาที่ไปเพราะจะถ่ายทีรามิสุเค้กทีรามิสุเค้กทีรามิสุเค้ก
ไม่รู้อ่ะเอเชียโก
였던 파도 넌 나를 보면 마치 넌 달콤한 그대의
คันนี้ค่ะคันนี้ค่ะไปดิวมาจากห้าสิบ ลดเหลือสี่ห้า หยวน
ใช่ดิน้อง เปลี่ยนเยอะ
这个不是空调，这个是啊，这个搞大象的。
ก็อยากจะบ้า
รู้สึกยังไงคะในเหตุการณ์ครั้งนี้ คุณรู้สึกยังไง คุณมีความรู้สึกยังไงคะ
ลุงแก่อายุห้าสิบหกปีพามาซื้อไข่มุกที่ Beihai กูงงมากเม็ดละสามหยวนมั้ง มุก อ๋อคือเราต้องซื้อสักชิ้นใช่ไหมเขาถึงจะ Beihai งงมาก
งงจริงอีดอกมาไปหายพากูมาร้านไข่มุก เหมือนพวกกูมีตังค์ ไอ้เหี้ยดูรู้พวกกูแต่ละคนนะ
วัยรุ่นคนหนึ่งอะมึง
ดูเอาฟิตอะ
วัยรุ่นที่แบบ
สามพันหยวนคนละเท่าไหร่ร้อยกว่าปะ แดดอ่ะ กูคาดหวังแดดแบบแดด
มันน่ารักมากเลย
กูต้องใส่อันนี้ไว้ถ้ากูถอดออก
เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายไปซื้อกิฟต์มา
อ๋อ
กลับไปซื้อสร้อยมาอันนี้สิบเก้าจุดแปดหยวนแล้วก็ไอ้นี่สามสิบเก้าหยวน
เลยข้างนี้
โอ้ไปชนกูไปเลยล่ะเมื่อกี้
ไอ้พี่กูได้มาแต่ไม้แต่มืออะ
这个是什么？
ไปไหนไม่รู้ช่องน้อยแคบมากแต่เราก็จะไป และเราก็กลับมาตรงร้านไข่มุกเพื่อมาดูทะเลตรงนี้กันนะคะ อืมที่นี่ไม่สวยเท่าทะเลบ้านเราหรอกเอาจริง ไฮไฮไฮ แล้วเราก็กลับ ขึ้นรถ คันเดิม ที่หน้าร้านไข่มุกเหมือนเดิม
那个第二个，第二个这个ใช่ เอาไหมอ่ะเรียกก็ได้ก็ใช่โอ้ยหัวชื่อนี่นี่นี่โอ้ยดูอะไรนี่那是第一
เหลือประเทศอะไรวิวไม่ได้หลอก
我们都是不同的国家。
แอฟริกาต้องพูดไงนะ
印尼。
印度尼西亚。
对啊。
他是南亚这
เช็คอยู่ว่า我是老挝。
我
老挝。
เร็วมาก
四个国家。
联合国，
是ฟิลเลอร์
เอเชีย
是啊。是老师。
他是老师。
我爱你，老板。
กันค่ะ
ดูพี่ก่อนจอ
ไปเดินทางไปกันค่ะ งงไปหมดแล้ว เฮ้ยอยากถ่ายรูปกับป้ายเราถ่ายป้ายกัน ข้างทางก็คือทะเลอ่ะ ก็แบบขายอุปกรณ์ทะเลอ่ะ ก็แบบหมวก prop อุปกรณ์ตักทราย แว่นตา สาด อะไรอย่างเงี้ย มีหมดเหมือนกันบ้านเหมือนบ้านเราแหละ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี
เออลิ้นไหน
ไม่เห็น ตอนนี้กี่โมง
十二三二
เที่ยงสามสิบสอง ไปกันต่อ อันนี้คือหาด แล้วเขาบอกว่าเป็นหาดที่สวยด้วย โอ้ย เอาดีนะนาย ทำอะไรตรงนี้วะ อันนี้นะคะ เรากำลังจะขึ้นไปบนเขา เพื่อที่จะมองวิวลงมาข้างล่าง
ทางนั้นมันไม่
มันไปทางไหนต่อ อุ้ยเชี่ยน่ากลัวว่ะ มีรถ ไปเหรอ อันนี้ก็คือ อุ้ย
ระวังลูก
เดินมาจนถึงแบบไหนไม่รู้แล้วน่ากลัวมากก็เลยแบบ กลับเหอะกลับเหอะกลับเหอะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังนั่งอยู่บนรถเพราะว่าเดินกลับไปไม่ไหวแล้ว เพราะว่าหนึ่งร้อนสองเหนื่อยสามขี้เกียจจบค่ะ ไปกับคุณลุงและรถคันเล็กมาก นั่งสี่คนรถคันเล็กมาก คันเท่านี้นะคะ ซื้อกัน
เราจะไปไหน
这里有吗？
ตอนนี้บ่ายสองยี่สิบแปดเรามาอีกหาดหนึ่งแล้ว ซึ่งก็ไม่รู้สักอย่างเลยว่าเรียกว่าอะไรแต่ละหาด
บอกเลยพวกกูไปสมัครแล้ว
เชี่ยร้อนมาก Beihaiแดดทำพิษมาก 谢谢。ไอ้ อืม มันไม่มีอะไรทำแล้วก็มายืนกิน corn dog ทอด อยู่ร้านตรงนี้ ร้านน่ารักน่ารักสี สีชมพูเขียวเหลือง อร่อยอะ อืม ตอนนี้เป็นเวลา
สี่โมงสี่สิบสาม
สี่โมงสี่สิบสามค่ะ เราจะออกจากหาดตรงนี้แล้วไปหาดที่อื่นต่อเพื่อไปดูพระอาทิตย์ตกนะคะ ไปกันต่อ เราเดินข้ามถนนมาขึ้นรถนะคะ เราข้ามมาจากนู้นมาปุ๊บ แล้วก็มาตื้อตรงนี้ต่อนะคะ หน้ายมหมดแล้วแบบ ยมมาก
นี่ไงกูเห็นละ
ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงสิบสามนะคะ เราจะไปดูพระอาทิตย์ตกกันค่ะ ไปกันต่อ มันต้องมีการ์ดปะ อ๋อ
去那边啊，这里是推前挡的啊。
อ่า อันนี้
อันนี้คือ
ทุอันนี้ทุยเฉียดอ่ะ
对，推前挡啊，推前挡，右脚油门，左脚刹车，然后这是启动啊。
เออ
哎。
ขอโทษนะสั่นมากสั่นมากสั่นมากเออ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 ตอนนี้สั่นมากสั่นมาก
If you know I live in Tokyo
ก็ได้ คืออันเนี้ย ไม่ใช่ความผิดแล้วใช่ไหม เจ็บเจ็บมากปะ ไม่คือมันรู้สึกยังไงตอนนี้
ก็ก็กระแทกอะก็ก็ก็น่าจะช้ำแต่ไม่เป็นไร
เชื่อไม่เป็นไรกูมียามึง
ไหนซอสจีน
였던 파도 넌 나를 보며 마치 너.
달콤한 그대의 입술과 눈동자.